หงทองภูมิใจเสนอ มันส์ล่ะหงส์ เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เจอกับปาล์มและวินนะครับในมันส์ล่ะหงส์เติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพ มาดื่มด่ำสุดยอดความมันกับเราหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับ
ครับผมรายการที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยมิตรภาพสำหรับคนที่มีใจรักในความมัน
ถูกต้อง มีความสุข
<laughs> มีความสุขมากเลยตอนนี้
อ้าวก็เรามีความสุขอะ
อืม
เออเราก็ต้องยิ้มสิครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะพี่
เพราะอะไรครับ
เพราะเราไปงานนี้มาไงพี่
มันส์ล่ะหงส์ตอนขอสมกนั่นเองเออ
ขนส่งความมันเฉพาะกิจ
ถูกต้องครับ
มันมากเลยพี่ใครไม่ได้ไปเนี่ยเสียดายสุดๆ
เสียดายนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรายังมีคิวที่จะมีงานขอสมกอีกสองครั้ง
ใครไม่เคยไปเนี่ยต้องลองไปเลย
อืม
เพราะว่าติดใจแน่นอน
เออ
เสาร์นี้เลยครับ เสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่สนามฟุตซอล Easy Cup จังหวัดนครปฐมพบกับนี่เลย Tattoo Color Slot Machine แล้วก็ ยี่สิบห้า Hour
เสาร์ถัดไปครับ ห้า มีนาคมที่ลานจอดรถห้างเซียรังสิตจังหวัดปทุมธานี Tattoo Color Slot Machine และ Potato
ไปมันแล้วผมกันได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับ งานนี้ฟรีด้วยครับ
ฟรีตลอดงานนะครับ แล้วก็ข้างๆบริเวณรอบๆคอนเสิร์ตนี้เขาจะมีความมันอะไรกันมากมาย
ใช่พี่เยอะมากๆ
เยอะมากนะครับ แต่ว่าใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับ เราจะเก็บภาพมาให้ดูกันในรายการของเรานะครับ กับมันส์ล่ะหงส์ดูได้ทางช่อง YouTube Play ที วี พฤหัสศุกร์เสาร์สี่ทุ่มเป็นต้นไป
ครับผมสำหรับใครที่ดูไม่ทันอีกก็ไปดูกันได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่า
ดอท มันละหง ดอท คอม นะครับก็มีคลิปย้อนหลังแล้วก็คลิปเด็ดๆเพียบเลยมีของรางวัลแจกด้วย
โอ้
อืม
เยี่ยมแล้ววันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
นี่แหละพี่มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
โอ้โห
ไปไปดูของจริงดีกว่าไหมพี่
ดีกว่าครับ
ไปดูไฮไลท์ดีกว่าครับ
เจ็บตรงกระดองใจมากๆเลยฮะเป็นครั้งแรกที่ร้องไห้เพราะผู้หญิงเลยครับร้องอยู่บนเตียง
กล้ามาจีบเรา
อือหือ
ต้องกล้าที่จะบอกรัก ไม่ใช่ว่าโอ๊ยมานั่งส่งแบบ Facebook โพสต์ใน wall อะไรอย่างนี้ไม่ไม่ work ละ
อือหือ
โอ้เจ้าหงส์สีทอง เจ้าบินมาแต่บางใด บินมาแสนไกล เหนื่อยหรือเปล่า
เราแค่อยู่ข้างๆเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องลงไปเล่นเอง เราก็รู้สึกว่ามันแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยพี่
อ่า
สถานีของเราวันนี้เท่สุดๆไปเลยพี่
อ่ะก็มีเป้อารักษ์มาก็ต้องเท่อยู่แล้วดิครับ ไหนขออีกทีดิ
มาเลยมาเลย
อย่าดีกว่าเดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่านะครับ แต่ว่าเขายังไม่มานะฮะตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอกันนะครับ กับมาเลเซียของเป้อารักษ์นะฮะ แล้วเดี๋ยวภายในชั่วโมงนี้ได้เจอเขาแน่นอน
มาเลมาเล มาเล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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซียมาเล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 ซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์ ฉันเจอเธอที่รถไฟฟ้าอโศกหน้าเธอมวยแต่มาจากมาเลเธอถามฉันว่าช้อปปิ้งที่ไหนฉันบอกสยามแต่จะไปยังไงขึ้นรถไฟฟ้าเขาว่าสะดวกรถเมล์มีปลวกอย่าไปขึ้นเลยแต่ก่อนเธอหายเธอหันมาเอ่ยขอเบอร์ทิ้งไว้กันหลงได้ไหมมาเลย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 ฉันอยากหาเธอ ที่มาเลเซีย คืนนั้นตกลงฉันพาเธอเที่ยวพากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางพระรามสี่พาไปข้าวสารโรดฟังเพลงสุขีควักตังซื้อกล้วยให้ช้างอิ่มพลี จะผัดไทยประตูผีสวนหลวงหรือวัดพระแก้วสีลมพัดพงจตุจักรก็ไป จนตัวของเธอจะถึงกำหนด เธอถามฉันว่าอยู่ต่อได้ไหม คืนนั้นจบลงความรักบังเกิดแต่พอเวลาหมดลงเธอต้องกลับมาเลย ทิ้งฉันให้ว้าเหวมาเลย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 ซื้อตั๋วบินไป กัวลาลัมเปอร์ เราบอกรักกันแสงจันทร์สาดส่องมีพยานเต็มฟ้าคือดาวนั่นแหละ อยู่โรงแรมริมน้ำช่างโรแมนติก แล้วก็ถึงวันที่เธอต้องจากไป เธอกลับไปแล้วไปมาเลเซียไปรักกับเสียคนเก่าคนเดิมไม่รับมือถือฉันโทรไปจิก เธอบอกเธอลืมอดีตไปแล้ว ตอนนี้เธอสร้างตัวอยู่กับคนมาเลย เฮ้ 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 ทิ้งฉันให้ว้าเว มาเลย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 ไม่เอาอีกแล้ว สาวมาเลเซียมาเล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 ยฉันไม่ไปนะแล้ว ไม่ไปมามาเลเซีย